สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ที่สุไหงโกลก อากาศดีครับวันนี้ ฝนไม่ตก แดดจ้าเลยวันนี้ มีลมพัดเย็นสบาย มีลมพัดลักษณะนี้ ก็เริ่มจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วล่ะ ลมที่พัดแบบนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าลมว่าวเนาะ ตามชนบททางเหนือทางอีสานนะเนาะ ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเก็บข้าวหมดแล้วมันจะมีลมลักษณะนี้ขึ้นมา คือลมฤดูร้อน ที่เด็กๆตามชนบทเขาจะเล่นว่าวกันทำว่าวเล่นกัน เมื่อวานนี้ผมไปเจอคลิป ช่องสื่อช่องใหญ่ช่องหนึ่ง ที่เขาบิดเบือนนะผมว่า ผมมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ที่สื่อใหญ่ช่องใหญ่แบบนี้ มาบิดเบือน ตัดต่อคลิปของป้าแตน ซึ่งคลิปนี้ป้าแตนพูดถึงบอสนาที ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้าไปให้บอกว่าให้ป้าแตนพูดถึงบอสนาทีหน่อย ที่เรื่องว่าบอสนาทีเลิกกับแฟนนะนะลักษณะนั้นนะนะ แต่ว่า <coughs> ช่องสื่อทีวีใหญ่นี่แหละ เขาเอาคลิปของป้าแตนนี้ไปบิดเบือน ไปเชื่อมโยงกับการที่สองผัวเมียที่กกอกประกาศตัดขาดจะหย่ากันนะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้ป้าแตนพูดถึงบอสนาทีก่อน เพราะว่าบอสนาทีนี่แกไลฟ์แกไลฟ์สดวันนั้นก่อนสองวันแล้วล่ะ <coughs> สองวันแล้วก่อนที่เหตุการณ์คนบ้านกกอกจะประกาศเลิกกับผัวนะทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจที่ว่าสื่อใหญ่นี่แหละ ไม่น่าจะเอาคลิปของป้าแตนที่พูดถึงบอสนาทีเอาไปเชื่อมโยงกับสองคนผัวเมียนั้นทำให้รู้สึกไม่ไม่สบายใจเลย เพราะว่ามี เอฟ ซี ฝั่งนู้นน่ะที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรน่ะเขาหาว่าป้าแตนนี่เสือกเรื่องของสองคนผัวเมียนั้นนะแต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวข้องเลยป้าแตนไม่ได้พูดถึงสองคนผัวเมียแห่งกกอกนั้นนานแล้ว ไม่ได้พูดถึงนานแล้วลุงก็ไม่ได้ไปยุ่งไปวุ่นวายไปพูดถึงคนบ้านสีกอนั่นอีกเลย ตั้งแต่มีปัญหามาปิดวาจานี่แหละ แต่ว่าทำไมสื่อใหญ่ระดับประเทศไม่น่าที่จะมาบิดเบือนแบบนี้เนาะ เอฟ ซี บางคนเขาไม่เข้าใจไง เขาไม่เห็นก็ว่าเออ เรื่องของผัวเมียเขาแล้วป้าไปเสือกอะไร จริงๆแล้วป้าแตนเขาไม่ไปวุ่นวายเลยที่ ของบ้านนั้นน่ะ มันจะมีประเด็น เห็นไหม ป้าแตนกับลุงนี่เขาก็ระมัดระวังแต่ว่าสื่อนี่เสี่ยม จะทำให้เขาทะเลาะกัน ก็ต้องขอตำหนิหน่อยนะสื่อช่องใหญ่นะ ไม่น่าจะทำแบบนี้นะ แต่ก็โชคดีไปที่ว่า คนบ้านกกอก เขาไม่ ไม่รู้ว่าเขาจะรับ รับรู้เห็นคลิปนี้หรือเปล่าเนาะแต่เขาก็ไม่ได้มาโต้ตอบอะไรนะก็ดีแล้วล่ะจะได้ไม่มีประเด็นกัน แล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้เนาะผมคิดนะ คำสาปแช่งของลุงเนาะ ที่สาบานนะนะ ทำให้คนบ้านสามหลังนี่ไม่สงบ ผมเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรม ผมเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ผมผมมีความเชื่อทางนี้ เมื่อเช้าก็ตาผู้เฒ่ากกอก ก็ลงไลฟ์แทบจะไม่ทันเนาะ <laughs> ยายเออ ตากำลังคุยกับ เอฟ ซี อยู่เนาะ พอดียายเดินเข้ามาอยู่แถวนั้นพอดีเลย พอตาเห็นยายเดินเข้ามา ก็เรียกยาย ให้มาเข้ากล้องเนาะ ทีนี้ยายก็ ไม่รู้ จะหึง หรือว่ารำคาญก็ไม่ทราบอันนี้เนาะเราก็ไม่ทราบ บอกว่าให้ไปอยู่กับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์คุยด้วย <laughs> งอนคนแก่งอนกัน ก็ทำให้ เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก เรื่องของลูกยังไม่ สะเด็ดน้ำเลยเพิ่งผ่านไปวันสองวัน วันนี้เรื่องของตาอีกแล้ว <laughs> ปวดหัวนะกับบ้านสี่หลังนะ มีแต่ประเด็น ไม่รู้นะ เขาคิดยังไงกัน จริงๆนะคนเราอายุมากแล้วแก่แล้ว ก็น่าจะปลงเนาะไอ้เรื่องพวกนี้เนาะ แต่เขาอาจจะ ไม่ได้หึงก็ได้อาจจะรำคาญ ตาที่มัวแต่เล่นโซเชียลก็ได้เนาะอันนี้นะ เพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ ความในของเขาความในใจเขาคิดยังไงเราไม่รู้เนาะ ก็มี เอฟ ซี บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าโอ้ย สองตายายนี่หึงกันอีกแล้วเตียงหักอีกแล้ว <laughs> บางคนก็ว่าโอ้ยแกจะเข้าโรงแล้วยังมีงอนกันมีหึงกันอีก มันก็เป็นไปตาม กิเลสของคนนั่นแหละ นะ แต่เรื่องจริงๆแล้ว เกิดอะไรขึ้นอันนี้เราไม่ทราบเนาะ แล้วแต่คนที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันคิดไปต่างๆนานากันนะนะ อืม ยายไล่ ตาไปอยู่กับ เอฟ ซี เลย <laughs> ตาลุงไล่แทบจะไม่ทัน บางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าเตียงหักแล้วตา <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยัง ที่ยัง จับโป๊ะ นกฮูกอืมนกฮูก ที่พูดถึงลุงพล ตอนที่อยู่สวนยางเจอลุงที่สวนยางนะนะ ที่บอกว่าเห็น ลุง ถือมีดกรีดยางนะเนาะ เก้าโมงสิบโมงลักษณะนี้ คนบ้าที่ไหนเขาจะมากรีดยางจนเก้าโมงสิบโมงป่านนี้ มันหลุดโป๊ะไง ที่ในสำนวนเนาะในสำนวน ที่คำให้การของนกฮูกอ่ะ คนเขาตัดยางกันนู่นที่สองที่สาม หรือที่สี่ที่ห้าช่วงนี้ ก็ตัดกันใช่ไหมตัดยางกัน ไม่ใช่มาตัดยางกันเก้าโมงสิบโมงมันไม่มีหรอกบ้าที่ไหนจะมาตัดแบบนี้ นกฮูกนี่แหละจำเวลาคลาดเคลื่อน บอกว่าเจอลุงพลที่สวนยางคุยกับลุงพลประมาณเก้าโมงสี่สิบ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าลุงพล ลงจากเขา เก้าโมงยี่สิบสองกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณ กลับมาอาบน้ำก็ประมาณเก้าโมงครึ่งเนาะ อาบน้ำสักสิบห้านาทีลักษณะนี้ เรื่องของนกฮูกนี่นะ ไม่ช้าไม่นานนะ ถ้าคดีนี้สิ้นสุดเมื่อไหร่นะ นกฮูกตัวนี้ติดคุกอ่ะถ้าลุงเอาคืนนะ เพราะว่าให้การเท็จพยานเท็จ สร้างเรื่องที่ไม่เป็นความจริง ถึงแม้ว่า ศาลชั้นต้นจะตัดสินไปแล้วก็ ถือว่าจบไปแล้ว แต่ยังมีอีกสองศาล ตามสำนวนที่ผมได้อ่านเนาะคำให้การเนาะ มันไม่มีประจักษ์พยานบ่งชี้ว่าลุงอุ้ม เด็กไป เวลามันไม่พอ มันมีมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆ เป็นการมโนแต่งแต่งเติมเข้าไป เราก็คอยดูต่อไปเนาะวันข้างหน้านี้ กฎแห่งกรรมเที่ยงธรรมเสมอ ทำชั่วใดไว้ชั่วนั้นถึงตัว ถึงแม้ว่า ไม่ได้ทำบุญก็อย่าทำบาปเพิ่ม จะดีที่สุด